ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เราพัฒนาระบบการบริการของอำเภอสีคิ้ว ทั้งในด้านของงานบริการ งานปกครอง งานอำนวยความยุติธรรม และงานในอำนาจหน้าที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้สามารถได้รับความสะดวกรวดเร็ว และเข้าถึงง่ายตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ครับ
อำเภอสีคิ้ว มี สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาลเมือง จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สิบห้า แห่ง มีประชากรโดยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน อำเภอสีคิ้วมีระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลายสะดวกต่อการเดินทางเข้าใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้โดยสาร รถเมล์ รถสองแถว วินมอเตอร์ไซค์ รถไฟ ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว มีการแบ่งโครงสร้างภายในออกเป็น สอง กลุ่มงาน สอง ฝ่าย หนึ่ง สำนักงาน หนึ่ง ศูนย์ ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานปกครอง สอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร สาม ฝ่ายความมั่นคง สี่ ฝ่ายอำนวยความเป็นธรรม ห้า สำนักงานอำเภอ และ หก ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ตามหลักอารยสถาปัตย์ หรือการออกแบบอย่างเท่าเทียม เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่บุคคลทุกสถานภาพ ทุกเพศ ทุกวัย เช่น ที่จอดรถเข็นคนพิการ มีกริ่งขอความช่วยเหลือณบริเวณที่จอด ทางลาดสำหรับคนพิการ มีพื้นที่สำหรับจอดรถเข็นคนพิการ จุดแรกรับสำหรับให้คำแนะนำแก่ผู้มาติดต่อใช้บริการ โดยที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้วได้มีการแต่งตั้ง กำนัน ผู้ใหญ่บ้านประจำจุดบริการประชาชน เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาติดต่อ มีช่องทางพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ มีที่นั่งพักคอยสำหรับบุคคลพิเศษ พระสงฆ์ ผู้สูงวัย สตรีมีครรภ์ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการหรือผู้สูงวัย ติดแถบป้องกันพื้นต่างระดับในบริเวณที่พื้นไม่เสมอและระหว่างขั้นบันได ประตูอัตโนมัติเพื่อลดการสัมผัสด้วยมือโดยตรง เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ และมีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีเครื่องกดลำดับคิวและจอแสดงลำดับคิวเพื่อการบริการที่เป็นธรรม มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดที่เพียงพอต่อผู้มารับบริการ จุดบริการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต พื้นที่สำหรับพักคอย มีป้ายบอกทางภายในอาคารที่ว่าการอำเภอ เพื่อให้ผู้มาติดต่อขอรับบริการเข้าถึงฝ่ายต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องไม่สับสน กำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ เพื่อป้องกันการรบกวนและไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว มีการจัดทำแผนผังขั้นตอนการติดต่อขอรับบริการ แสดงข้อความการเตรียมเอกสารหลักฐาน ค่าธรรมเนียม และข้อกฎหมายเบื้องต้น เพื่อช่วยให้ผู้มาใช้บริการได้เตรียมตัวได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน ประหยัดเวลาในการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ และแสดงความเป็นธรรมทั้งเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการ ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว นอกจากมีการปรับปรุงทางกายภาพแล้ว ยังพัฒนาบุคลากรให้มีการส่งเสริมและให้ความสำคัญในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเจ้าหน้าที่ ผ่านการสื่อสารและรณรงค์ให้ทุกฝ่ายรู้จักวิธีการใช้ทรัพยากร และจัดการสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่น การประหยัดน้ำ การประหยัดไฟ การคัดแยกขยะ การใช้กระดาษสองหน้า เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่ายในด้านไฟฟ้าของอำเภอ ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว ให้ความสำคัญกับทุกความคิดเห็นของผู้มาติดต่อรับบริการ โดยมีการจัดทำแบบสำรวจความต้องการ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อนำไปวิเคราะห์ ปรับปรุง พัฒนาการบริการต่อไป มีการออกแบบจัดทำเครื่องประเมินความพึงพอใจแบบอัตโนมัติ เพื่อให้ใช้งานง่ายและสะดวกต่อผู้รับบริการ มีการนำระบบเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ เพื่อพัฒนาสู่อำเภอวิถีใหม่ หนึ่ง มีระบบจองคิวออนไลน์ สอง สนับสนุนการใช้งานระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันไทยดี สาม การเข้าถึงงานบริการของกรมการปกครองทางออนไลน์ ผ่านระบบ โดปา Citizen Service สี่ การให้คำแนะนำสอบถามข้อมูลแจ้งข่าวสารผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว ทั้ง ไลน์ Official และ Facebook ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว จัดให้มีช่องทางในการร้องเรียนร้องทุกข์หลากหลายช่องทาง จัดให้มีตู้ราชสีห์รับเรื่องราวร้องทุกข์ การร้องทุกข์ผ่านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด การยื่นคำร้องผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เช่น การร้องทุกข์ผ่านกิ่งกาชาดอำเภอสีคิ้ว เป็นต้น มีการยกระดับการให้บริการรูปแบบใหม่ ให้มีความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่ม ไม่เสียสิทธิ์ในการได้รับประโยชน์หรือสวัสดิการต่างๆของภาครัฐ เช่น จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่เร็ว ทำบัตรประจำตัวประชาชน ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ หรือผู้ที่ไม่สามารถมาทำบัตรประชาชนณที่ตั้งได้ มีการแก้ไขปัญหาประชาชนผู้ไม่มีบัตรประชาชนกรณีการขอมีบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรก เนื่องจากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเกินอายุ สิบห้า ปี การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง หรือผู้ประสบภัยในพื้นที่ ปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย มอบถุงยังชีพ มอบทุนช่วยเหลือ เป็นต้น มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องของที่ทำการปกครองอำเภอ ในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการตรวจเช็คและอบรมการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ หรือ เอ อี ดี เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการณที่ว่าการอำเภอสีคิ้ว เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยและทันท่วงที ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว ได้จัดให้มีนวัตกรรมมาช่วยในการปรับปรุงพัฒนาการบริการ การพัฒนาระบบประเมินความพึงพอใจ โดยการจัดทำเครื่องประเมินความพึงพอใจอัตโนมัติ ติดตั้งไว้ณจุดบริการ ซึ่งสามารถสรุปผลและรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบได้อย่างรวดเร็ว ผ่านทางโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ เพื่อสะท้อนผลการให้บริการที่มีต่อเจ้าหน้าที่ จะได้นำไปวิเคราะห์ ปรับปรุงแก้ไขจนสร้างผลลัพธ์ที่ดีต่อองค์กร และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว มีการประชุมติดตามงานอย่างต่อเนื่อง จนเกิดการพัฒนางานในทุกกลุ่มงานทุกฝ่าย นำไปสู่การได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ทั้งผลงานในด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติด ผลงานในการขับเคลื่อนงานในอำนาจหน้าที่ของฝ่ายปกครอง ตลอดจนงานตามนโยบายของจังหวัด กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย และรัฐบาล
ที่ทำการปกครองอำเภอสีคิ้ว มุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน